ผมก็ตูด เออแต่ในนู่นนี่อาจารย์นะมากหรือไม่คนละคนกันเราคิดไปได้คนพระ คงตื่นนั้นฉันอยู่ในยำ เอ้ยนะ ก็อย่างนักหน้าพอเปิดเครื่องติดไม่ยึด ไอ้โลก หา ใครอะโยม หา โยวัดโยวัด ฮะ ฮะอ๋อ คอยน้อยอ่ะ อ๋ออ๋อไหนห้างอ๋อเพื่อโยม บุญปลา อ๋อฮะทำไรอ๋อตรวจสอบ แล้วก็ตายแล้วโยมอ๋อ ไม่ตายเลยแกบุญไปน้อย ฮะ ตายแล้ว กำแรดีกว่าที่ ถ้ารวมยังไม่ตายเนี่ย แม่เอ้ยจ้าปุโต ช่วยอย่างติดนิ้วตายเนี่ย นิ้วน้อยติดเจอแป๊กที่ดี แม่เอ้ยแม่ ตายว่าได้อะโยม ปลัดลังตาย ตายหายนี่นะ อ๋อ อ๋อเออ เออบนไปตรวจต่อได้ก็ ต่อได้นะ ฮะ ตั้งแต่จำสิบเดือนไหน เดือน มกรานี่เหรอ ฮะ ฮะ ไม่รู้ว่างไหมแต่โยมเออ เออไม่รู้ว่างไหม แล้วแล้วโยมไม่ตรงต่อได้โยมคอยอ้าว สามร้อยต่อนะ นายห้างไว้สามร้อยต่อนะ อ๋อไม่กลัวเยอะได้นะ เออ เออเลยถ้าโยมว่าไงเคยช่วยเอามัดจำมาที่วัดสังงานที่บาทที่โยมอ้าว มัดจำกันนะ อ่าวันที่ยี่สิบเก้าไม่ว่างพอดี เลี้ยง เลี้ยงปีใหม่ที่วัด พอดีเด็กจงนู้ตรวจหมากไม่ไม่ว่างอ่าถึงอ่าย้อนย้อนมาเลี้ยงย้อนหลังวันที่นี้ยี่สิบเก้ามกราที่วัดรับเวียนควักไว้แล้วเนี่ย ปลาจับกองควันกันเออ ช่วยช่วยช่วยจันกันกับเพื่อพอได้แหลก อ่ากองจ้าวัดรางวัลใหญ่เนี่ย ช่วยวนมั่งบงมั่งใจครบ รัดกดกันยัง เออได้โยมนะวันที่จำทิพย์มกราเออเดี๋ยวไปจดไว้ให้จานจานจานขานี้ขานี้ เรื่องขานี้ก็แค่นั้นเออ ไปจดไว้ที่ไปนายเตียงไป โรยวันที่จำทิพย์มกราในห้างคอยบุญทวดกับ จดไว้ตรงน้อยแต่ด้านไปกิ้วบุกกวน ร้อย จดไว้คน จดเนี่ย วันตีสามสิบมักกะโกยในห้างราบุญส่วน จดแล้วกับเรียบร้อย จดไว้แล้ว อัน อาตึกไอ้ไรกับโตไม่ได้ใจอย่างนี้กู ติดแรงว่าดักใจเนี่ย ค่อยแล้วรับเลยเถอะอัน รอ อดไหนอ่ะ อ๋อนายกอ๋อจ้าจ้า ใครนี่รองเหรออ๋อรองนายก เอออดมันมันจือจำไม่ได้ อ๋อรองอดเออจ้าจ้า จ้า จ้าแล้วจ้าว่านายกอันนี้อืมไอ้ร้อย อ่าเออตันรองกันพื้นมังอะโยมอยู่ที่วัดสาม สามสิบเออ สามสิบติดของนายห้างคอยจะแล้วก็ไปตรวจสอบโยมนิวอ่า บนวัดดอนยานะโยมนะอาตมาไม่ว่าง เออ อ่าไม่ว่างไม่ขึ้นไม่ได้โยมคอยก็ดีกับอาตมานะเออบนบนวัดดอนยานะฮะ อ่า ปั่นเป็ดเนาะ อ่าได้ไปโยมเออได้ไปอ๋อเออการนี้ได้ไปได้ไปอ่าอ่า น้อย เลี้ยวใจโง่เตะหมากไปก่อนถ้าดูคนเนี่ยยืนหมากก็ไม่ได้ควร นะดิกับมึงกดเบอร์ตัวรับตัวเข้าติดตัวเข้าใช่ไหมแกติด ช่วยกูทำโต๊ะเลย อ๋อนกแล้วฉันเรา อ่า เราดูดังไหมเรากวักเลยติดไม่ติดเขากวักเลยคน ไม่ได้ยินเลย
บริการรับฝากหมายเลขโทรกลับ
กว้างไปตีใกล้อย่าโยมอ๋อ คอยไม่รู้เมียน้อยไหนห้างคอยไหมอันนี้ มึงแล่เอินตีอย่าเมียน้อยกันเลยหัวแกตื้อตำมาอ๋ออันเออ จ้าคนพิษ จ้าโตก็ เบอร์ไหนห้างรัดเล่น รัดน้อยรัดเรา ก็เดินที่น้อยก็เดินก็เดินกูแล่ เตือนกว้างไอ้ดีเตือนแล่เบอร์เนี้ยจุนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่น จะกลายติดแค่ไหนห้างใจมากลายว่างกัน คนเจอตัวตั้ง ของฟังแรกฟังแรก ในห้างไอ้แค่รถกล้วยอยู่ไหม ฮัลโหล อันนี้นายห้างคอยมาละโยม อันนี้อาตมานะพอดี อาตมาโทรมาว่าวันที่สามสิบไม่ได้ไป อ่าวันนี้เชียงแห้งชวนดีเลย อ่าเนี่ยลูกมาบ้าไปนอนโรงพยาบาลสี่คืนนะ อ่า ขอบคุณวัดเขาชานะโยมนะ เอาละตอนนี้ก็จะดีแล้วนะ ไม่เที่ยงเลยนะ แห้งเร็วเที่ยงกว่าป้า ห้องตีแป้งไว้ก่อนนะคุณเรา ทำได้อย่าง ไม่ได้แกติดมาแล้วตัวจำตัว เฮ้ยแม่ติดแม่ปากหนังแล้ว รับได้สักตัวอย่าพูดเครื่องป่านนี้ โล สามสิบไม่ว่างแล้วโยมเออ เออติดกล้องตันรองนายกรองออด เฮ้เขาให้ตั้งปันเป็ด ไม่ว่างไม่ว่างจานจานเออบนวัดอื่นนะ ฮะใครนี่ ฮะ อ๋อใคร อ๋อ อ๋อรองออดเป็นพระโยม บอกบอกเลิกอ่ะ ไอ้โอมบอล เรียบร้อยเลย ปั่นเป็ดกระจุนซ้ำลอยก็เกว้า เรียบร้อยเลย ได้ไตกูว่า กูทุ่มมันโน่นหมดกันก็ไปไตอยู่เนี่ยกลางมา ก็เรียงนกกุ้งว่าเดี๋ยวมัน เด่นนุ้ย มึงโทรบอกโยมก้อยที่ว่ากูว่าง โทรให้ที่ที่ เสียงห้างโตไม่รอ ตายหกแล้ว